สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่ติดตามช่องอาจารย์เช้าเป็นประจำนะครับ อาจารย์เช้ามาแล้วครับวันนี้จะนำเรื่องตำนานพุทธสาวกผู้ยิ่งใหญ่มาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะครับ เรายังอยู่ในช่วงนี้ครับเรา จะไปดู พระอริยสาวกองค์หนึ่งครับที่ได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้า ว่าเป็นพระอรหันต์ที่ระลึกชาติได้ มากมายเทียบเท่ากับพระพุทธองค์เลยทีเดียวแม่ก็มีไม่กี่รูปนะครับที่เป็นพุทธสาวกและก็มีความสามารถเทียบเท่ากับพระพุทธเจ้าซึ่งถือว่าเป็น ศาสดาเอกของโลก พระเถระดังกล่าวก็คือพระโสภิตะเถระนะครับนี่คือชื่อของท่านนะครับซึ่งเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในการระลึกชาติได้ตามประวัติตามตำนานของท่านเนี่ยพระโสภิตะเนี่ยเกิดในตระกูลพราหมณ์เช่นกันนะครับเป็นพราหมณ์ที่อยู่ในเมืองสาวัตถี ชื่อบิดามารดาของท่านเนี่ย ไม่ปรากฏไม่มีการบันทึกเอาไว้นะครับเมื่อท่านเจริญเติบโตขึ้นเนี่ยก็แน่นอนครับเกิดในตระกูลพราหมณ์ก็จะต้องจบ ไตรเพศศึกษา นะฮะในลัทธิพราหมณ์ถือว่าเป็นการศึกษาทั้งขั้นต้นและก็ขั้นสูงสุดครับ ต่อมาเนี่ยท่านก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาที่พระเชตวันมหาวิหารที่สาวัตถีนั่นแหละนะครับ ก็ได้ฟังเทศน์ที่พระพุทธเจ้าได้แสดง แล้วก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส กราบทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัยของพระพุทธองค์ เมื่อได้อุปสมบทแล้วนี่ก็ศึกษาเรียนพระกรรมฐาน บำเพ็ญสมณธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานนักท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งสี่ ปฏิสัมภิทาทั้งสี่เนี่ยไม่ใช่ว่าพระอรหันต์ทุกรูปจะบรรลุได้นะครับหรือจะมีนะฮะ ก็จะมีบางรูปเท่านั้นที่ได้สั่งสมบารมีมาพอบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็จะมีคุณสมบัติสมบูรณ์ทั้งสี่ประการนะครับ ปฏิสัมภิทาทั้งสี่ก็คือถึงพร้อมด้วยปัญญาปัญญาที่แตกแตกฉานในอรรถกถาก็คือในข้อธรรมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปัญญาที่แตกฉานในธรรม ที่เรียกว่าเป็นเหตุนะครับนอกจากนั้นก็มีปัญญาที่แตกฉานในภาษาที่จะใช้ในการแสดงธรรมในการพูดในการประกาศศาสนา และก็มีปัญญาที่แตกฉานในเรื่องปฏิภาณการตอบโต้กับบุคคลการตอบคำถาม การโต้วาทีทั้งหมด พระโสภิตะ ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์และก็ถึงพร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ทั้งสี่นี้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้เมื่อท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย ท่านก็ยังมี ปกตินะครับสั่งสมวสีห้าประการวสีนี่ก็คือความชำนาญนะครับความแคล่วคล่องภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า skills นะครับซึ่งมีความชำนาญถึงห้าประการด้วยกันนะครับ ห้าประการที่ว่านั้นก็คือ อาวัชนะวสี ความชำนาญในการนึกสมาปัชนะวสีความชำนาญในการเข้าก็น่าจะหมายถึงเข้าฌานออกฌานทำนองนี้นะครับอธิฐานวสี ความชำนาญในการหยุด นะครับอธิฐานะเนี่ย เรียกว่าหยุดนะครับหยุดยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายต่อนะครับวุฒานวสีความชำนาญในการออกแล้วก็ ปัจเจเวคขณวสีความชำนาญในการพิจารณา ความชำนาญทั้งหมดนี้ ก็คือความชำนาญในการเจริญ กรรมฐาน นะครับในการปฏิบัติวิปัสสนาในการเข้าฌานออกฌานการหยุดอยู่ในฌานถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีความชำนาญมาก ท่านจึงได้รับการยกย่องนะครับเนื่องจากท่านเนี่ยมีความชำนาญและก็มีความแคล่วคล่อง ดังนี้เนี่ยนะครับครั้งหนึ่งท่านนั่งพิจารณา การระลึกชาติในอดีตของท่านเอง ได้มากมายหลายแสนชาติแล้วเกิดปิติโสมนัสขึ้นว่าเรา เป็นผู้มีสติปัญญา ระลึกชาติในอดีตได้ถึงห้าร้อยกัปอย่างรวดเร็วเหมือนนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนเดียวทั้งนี้ก็เพราะเราเจริญสติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดและมรรคมีองค์แปดนั่นเอง การ ลำพึงกับตัวเองของท่านเนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นคำสอนที่บอกแก่รุ่นหลังๆนะครับมาจนถึงสมัยรุ่นเรานี้นะครับว่า ถ้าเจริญสติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดและมรรคมีองค์แปดแล้วเนี่ยจะสามารถทำให้ระลึกชาติได้อย่างน้อยก็ห้าร้อยกัปแล้วก็ระลึกชาติได้อย่างรวดเร็วนะครับหลังจากที่สามารถเข้าฌานได้หลังจากที่บรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับก็นับว่าท่านเนี่ยเป็นพระอรหันต์ผู้ประเสริฐแล้วก็เลิศด้วยความรู้ความสามารถนะครับจนพระพุทธเจ้า ยกย่องท่านว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถในการระลึกชาติได้เสมอกับพระองค์และทรงแต่งตั้งท่านในฐานะตำแหน่งที่เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในการระลึกชาติได้เทียบเท่ากับพระองค์ท่านโสภิตานี้ก็ใช้วิธีการใช้ความชำนาญนี้แหละครับช่วยพระบรมศาสดาในการประกาศศาสนาจนกระทั่งถึงแก่กาลเวลาท่านก็ดับขันธ์ปรินิพพานไป เอาละครับท่านผู้ฟังครับนี่ก็เป็นตำนานของพระโสภิตะเถระนะครับผู้ซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่สามารถระลึกชาติได้เทียบเท่ากับพระพุทธเจ้าตามที่เล่ามาแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความเจริญในธรรม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อสั่งสมบุญสั่งผมสมบารมี แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งเอาไว้ครับ ตำนานพระเถระ ผู้ยอดเยี่ยมในสาขาต่างๆเนี่ยยังมีให้ท่านฟังอีกหลายสิบองค์ครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ